พอเป็นบูชเชอร์นะครับ P19 นะครับ งัวน้อยบีฟมาสเตอร์นะครับเพิ่งคลอดได้7 มื้อนะครับ นี่ครับเป็นแม่เพิ่นเป็นลูกกระทบนะครับเบิ่งแม่เพิ่นก็ เขาลูกกระทบจอยๆนะครับ นี่ครับบีฟมาสเตอร์ออก บีฟมาสเตอร์นะครับ ออกได้7 มื้อนะครับ นี่พ่อเพิ่นนะครับ พ่อเป็นบูชเชอร์นะครับ P19 นะครับ หลอดตรงนะครับ อันนี้ผสมอยู่คอกครับ เบิ่งครับ7 มื้อครับเป็นจังไดครับ งามอยู่เลยครับ ผู้ใดจะผสมก็ ลองเบิ่งไว้นะครับ บ่มีตัวผสมก็ บูชเชอร์ก็ได้กันครับเบิ่งหน้าเพิ่น แต่ฮักเด้อ <laughs> หัวน่าจะโล้นนะครับ หัวน่าจะโล้นธรรมชาติครับ เพราะว่าหัวเพิ่นม่นๆหน่อยๆนะ นี่ สีก็ แดงอยู่นะครับเดี๋ยวบ่แดงแห้งปานใด เพิ่งถ่ายนะครับ ถ่าย งามนะครับ ลอง พิจารณาเบิ่งครับ เอาไปเป็นข้อมูล ในการตัดสินใจ มาเบิ่ง ทางด้านหลังเพิ่นครับเบิ่งข้อนะครับ ทางด้านหลังนะครับหัว7 มื้อนะครับ นี่ครับ ก็ผสมอยู่เลยครับ ค่าผสม 1,000 บาทนะครับ ไอตัวเมียนะครับ ไอลูกสาวนะครับ ตัวเมียนะครับ ผู้ใดมีแม่ก็ลองผสมเบิ่งนะครับนี่แม่เอาเบิ่งแม่อีกเทื่อนึงครับใกล้ๆ นะครับ จอยๆนะครับ งัว ลูกกระทบ นะครับ โค้งใหญ่ๆสูง140กว่านะครับ45น่าจะได้ครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ ไว้ อายุครบเดือนหนึ่งจะมาอัปเดตอีกเที่ยนึงนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ